หัวหน้าพูดพร้อมกับหยิบกุญแจมา จากนั้นก็สังหรณ์ใจไม่ดีจึงรีบหันหลังแล้วยกแขนสองข้างขึ้นมากันแล้วพูดว่ากำแพงอากาศ จากนั้นก็มีขวานฟันลงมาอย่างแรง ทำให้หัวหน้ากระเด็นไปไกล หัวหน้า รองหัวหน้าเรียก เจ้าบ้า อย่าหันหลังให้ศัตรู หัวหน้าพูดพร้อมสร้างกำแพงอากาศให้รองหัวหน้าถึงช่วยชีวิตได้ แต่ก็ทำให้รองหัวหน้า กระเด็นมาหาหัวหน้าจากนั้นขวานนั้นก็ปรากฏสิ่งที่ถือมันอยู่ ร่างกายเป็นคนกำยำร่างใหญ่ แต่หัวกลับเป็นหัวฉลาม สิ่งมีชีวิตผสม รองหัวหน้าพูดด้วยความตกใจ ใช่ ก็เห็นกันอยู่ หัวหน้าพูด แถมมันยังใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย จากนั้นมันก็หายไป หายตัวอีกแล้วเหรอ รองหัวหน้าพูด ไม่ใช่ หัวหน้าตอบ ลมหวนกลับ จากนั้นก็มีลมแรงพัดมาหาหัวหน้ากับรองหัวหน้าปลิวไปพอดีกับที่ สิ่งมีชีวิตนั้นมาปรากฏตรงหน้าพวกเขา พร้อมกับฟาดขวานลงมาอย่างแรงจนทำให้จุดนั้นถล่มลงมาทับสิ่งมีชีวิตนั้น เจ้านั่นมันใช้ได้สี่อย่าง หัวหน้าพูด อะไรนะ สี่อย่างเหรอ รองหัวหน้าพูด ก่อนรองหัวหน้าจะพูดอะไรมากกว่านี้ หัวหน้าก็ยื่นกุญแจให้อีกครั้ง ไปซะ หัวหน้าพูด แล้วจากนั้นสิ่งมีชีวิตนั้นก็ค่อยๆเดินทะลุเศษซากนั้นมา และหัวหน้าก็หยิบยามาสองเม็ด ยาหลอมรวม หัวหน้าพูด มันยังอยู่ในขั้นทดลองนะครับ มันไม่มีทางเลือกแล้ว หัวหน้าพูด แล้วก็กินยานี้ จากนั้นก็ยื่นให้นกนางแอ่นข้างๆกิน แล้วนกนางแอ่นก็กลายเป็นแสงออโรราลอยเข้าไปในร่างกายของหัวหน้า แล้วหัวหน้าก็กระอักเลือดก่อนจะเปล่งแสงออโรราพร้อมกับมีปีกนกนางแอ่นออกมา หัวหน้าเป็นอะไรไหม รองหัวหน้าพูด ไม่มาก หัวหน้าตอบ แต่ตอนนี้นายต้องรีบแล้ว พูดจบก็ผลักรองหัวหน้า และพูดว่า ลมพัดผ่านช่องว่างอากาศ